ในสภาวันนี้นะครับก็ทั้ง30ท่าน มีทั้งท่านที่เข้ามาใหม่ แล้วก็มีสมาชิกสภา ท่านเดิม ในการ ผมได้อ่านหนังสือนะครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
67ที่ผ่านมานะครับกับผมก็ได้แถลงนโยบาย นะครับ ของคณะผู้บริหาร นะซึ่งผมได้รับการเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชนชาว จังหวัดยโสธรในวันที่ 6 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา แล้วก็ได้แถลงนโยบายไปเป็นที่เรียบร้อยก่อนที่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรจะหมด วาระเมื่อคราวที่แล้ว นะครับ เล่มที่1นะครับได้จบไปแล้ว วันนี้ เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2567 ผมได้เริ่มอ่านหนังสือเล่มที่2โดย ก่อนที่ผมจะ หมดวาระผมก็ได้นำเรียนต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรเมื่อคราวที่แล้วว่า ผมจะอ่านหนังสือ เล่มที่2รอทุกๆท่าน โดยณปัจจุบันนะครับผมได้อ่านหนังสือเล่มที่2ผมอ่านไปแล้วที่คำนำผมอ่านไปแล้วที่สารบัญ แต่ผมยังไม่ได้อ่านเนื้อหาสาระสำคัญของหนังสือเล่มที่2เพราะอะไรผมยังไม่อ่านหนังสือ ผมยังไม่เข้าถึงเนื้อหาสาระของ หนังสือเล่มที่2ผมรอทุกๆท่านที่จะร่วมเดินทาง ผมรอทุกๆท่านที่จะร่วมกันมาอ่านหนังสือ มานะครับผมแล้วนะครับ คือถ้าท่านใดอยู่กินกันนะครับสามีภรรยา นะครับโดยที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส นะครับก็ถือว่าบุคคลนั้นเป็นนะครับสามีภรรยา นะครับถูกต้องตาม กฎหมายนะครับท่านต้องยื่น บัญชีทรัพย์สินนะครับถึงแม้ท่านจะมีนะครับเหมือนนะครับสจเล่นะครับเหมือนสจเล่นะครับมี2คน3คนอย่างนี้นะครับก็ต้องยื่น บัญชีทรัพย์สินนะครับ เหมือนกับมีเยอะนะครับก็ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สิน
ภาพสวยไหมคะจับได้ไหมคะสวยไหมคะ ท่านรองหนึ่งก็ขยับเข้ามาค่ะ
ท่านเลขายับขึ้นมานะคะ เดี๋ยวขอ
นะครับหนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสาม
ของเรานะครับได้รับการรับรองจาก นะครับ กกต.เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราถึงได้เปิด นะครับสมัยการประชุม นะครับสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรนะครับแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นวัน ดีนะครับของทุกๆท่านนะครับที่ได้รับเกียรติอันสูงสุด นะครับได้มาเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนชาว จังหวัดยโสธร นะครับในการเข้ามาทำหน้าที่ นะครับในการเข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับ พี่น้องประชาชน นะครับวันนี้นะครับเรายโสธรนะท่านอนุพงษ์ นาคสุข นะครับในการดำเนินงานในการทำงาน นะครับฝ่ายนิติบัญญัติ ถือว่าเป็นฝ่ายที่จะตรวจสอบการทำงานของฝ่าย คณะผู้บริหาร นะครับคณะผู้บริหารนะครับจะประกอบด้วยนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ยโสธร จะประกอบด้วยรองนายกองค์การบริหารส่วน จังหวัดยโสธร นะครับเลขานุการนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ยโสธรนะครับและที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรนะซึ่งเป็นการนำโดยกระผมนะครับนายวิเชียร สมบก นะครับวันนี้เราได้ทั้งสองฝ่าย ฝ่ายคณะผู้บริหาร และก็ฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งเป็นฝ่ายสภาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรนะครับผมในฐานะนะครับของหัวหน้าทีมคณะผู้บริหารนะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายการเป็นนักการเมืองความพึงพอใจที่สำคัญที่สุดก็คือความพึงพอใจของพี่น้องประชาชน 30 ท่านรอบที่แล้ว วันนี้เข้ามานะครับไม่ถึงครึ่ง ก็แสดงว่าท่านที่ไม่สามารถที่จะก้าวเข้ามาอ่านหนังสือร่วมกับผมในเรื่องที่สองได้พี่น้องประชาชนยังไม่พอใจในสิ่งที่ท่านทำท่านที่เข้ามาใหม่ตอนที่ท่านก้าวเดินขึ้นบันไดก้าวแรกขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรผมมองทุกๆท่านมีความตั้งใจที่จะเข้ามารับใช้ประชาชนชาวจังหวัดยโสธรแต่การบริหารราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรจะมีข้อระเบียบข้อกฎหมายและก็หนังสือสั่งการต่างๆว่าเราจะสามารถที่จะดำเนินการได้ตามข้อระเบียบข้อกฎหมายหรือไม่อย่างไรแต่จุดมุ่งหมายสูงสุดของทีมคณะผู้บริหารคือแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรของเราไม่ใช่จะทำเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรของเรานะครับมีนโยบายในการดูแลพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดยโสธรทุกมิติไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพเราได้รับการถ่ายโอนรพสต.มาอยู่ในสังกัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรเป็นจำนวนทั้งสิ้น 48 แห่งด้านการศึกษาเรามีโรงเรียนในสังกัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรของเรา 3 แห่งด้านเกษตรกรรมเราสนับสนุนเงินงบประมาณในการดูแลและพัฒนาเรื่องเกษตรกรรมให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดยโสธร เรื่องวัฒนธรรม เราอุดหนุนเงินงบประมาณในการจัดงานต่างๆ ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดยโสธร ทุกอำเภอ วันนี้ก็ยินดีนะครับที่ เราจะได้ร่วมกัน อ่านหนังสือเล่ม ที่2นะครับยโสธร เราได้รับรางวัลนะครับระดับประเทศอันดับหนึ่งของประเทศ นะครับคะแนน ITA นะครับของปปช.นะครับเราได้รับ คะแนนสูงสุดอันดับหนึ่งของประเทศไทย นะครับ3 ปีซ้อน นะครับและผมไปรับโล่รางวัลที่ทำเนียบรัฐบาล ทุกๆปี นะผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปีนี้ผมจะได้เชิญนะครับทุกๆท่านไปร่วมรับ รางวัลนะครับคะแนน ITA นะครับที่ทำเนียบรัฐบาล นะครับวันนี้ก็ต้องแสดงความยินดีนะครับผมจะจบแล้วนะครับค่าของคนนะครับจะอยู่ที่ผลของงานครับขอบคุณครับ
จะต้อง ทำปฏิญาณเองนะครับ วันนี้อธิบายง่ายๆท่านให้ท่านเข้าใจว่า วันนี้ท่านรับรองยอดทุกบัญชีที่ท่านมีนะครับ ในการยื่นบัญชีทรัพย์สินเตรียมตัวไว้เลยนะครับ ถ้ากรณีท่านรับรองวันนี้ เช่นไปปรับสมุดให้ลงวันที่ 11 นะครับ ให้ลงวันที่ให้เราลงวันนี้ แล้วก็ ห้ามเคลื่อนไหวบัญชีนะครับ เป็นยอดปัจจุบันณวันนี้หลังจากพรุ่งนี้ท่านถึงจะ ไปดำเนินการใช้จ่ายปกติ หรือว่าถ้าท่านผ่านเลยไป เราค่อยมาขอหนังสือรับรองจาก ธนาคารก็ได้นะครับ หนังสือรับรองยอดณวันที่วันนี้นะครับ ที่ท่านมีหน้าที่จะต้องนำไปยื่นนะครับทำบัญชีทรัพย์สินไปยื่นกับสำนักงานปปช.นะครับ ซึ่ง ตามระเบียบวาระนี้นะครับ ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันปราบปรามการทุจริต แห่งชาตินะครับ พ.ศ. 2561 มาตรา 102 นะครับ ในการดำเนินการตามมาตรา 28 วงเล็บ 3 อย่างน้อยคณะกรรมการปปช.นะครับ ต้องกำหนดให้ผู้ดำรงตำแหน่งดังต่อไปนี้ ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของตนคู่สมรส บุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะต่อคณะกรรมการปปช.วงเล็บ 9 ผู้บริหารท้องถิ่น รองผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่น และสมาชิกสภาท้องถิ่น ตามที่คณะกรรมการปปช.กำหนด และประกาศคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เรื่องกำหนดตำแหน่งของผู้บริหารท้องถิ่น รองผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภาท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่จะต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินตามมาตรา 102 วงเล็บ 9 นะครับ ข้อ 4 ให้ผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารท้องถิ่นรองผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดังต่อไปนี้ ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของตน ผู้สมรสและบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะต่อคณะกรรมการปปช.นะครับ ส่วนจังหวัด วงเล็บ 4 สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ข้อ 8 วันที่มีหน้าที่ยื่นบัญชี